จากขอนแก่นนะครับไปต่อที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไปติดตามการบังคับใช้กฎหมายนะครับเพื่อป้องกันการเกิดฝุ่น PM 2.5 กันครับ โคราชจับมือเผาแล้ว 15 รายนะครับพร้อมประกาศยกระดับคุมเข้มฝุ่น PM 2.5 หลังเกินค่ามาตรฐานครับ ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นายสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 หลังจากในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมามีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐานและเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน ทั้งนี้จากการรายงานของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาพบว่าสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 25 มกราคม 2568 มีการเกิดไฟป่าจำนวน 25 ครั้งพื้นที่ป่าถูกไฟไหม้ 6,016 ไร่ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการหาของป่าโดยอำเภอที่พบการเกิดไฟป่ามากที่สุดคืออำเภอคอนบุรีจำนวน 2,453 ไร่ รองลงมาคืออำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอปากช่องอำเภอละ 1,700 ไร่
โดยมีการจับกุมดำเนินคดีกรณีเผาพื้นที่การเกษตรรวม 10 อำเภอค่ะ ได้แก่อำเภอพิมาย อำเภอห้วยแถลง อำเภอคง อำเภอขามทะเลสอ อำเภอโนนไทย อำเภอเทพารักษ์ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอปากช่อง อำเภอเมืองนครราชสีมา และอำเภอหนองบุญมาก และมีการดำเนินคดีผู้กระทำความผิดจำนวน 5 ราย แจ้งความดำเนินคดีเพื่อสืบหา และนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษจำนวน 10 ราย นายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาบอกนะคะว่าปัจจุบันนี้สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 มีค่าเกินมาตรฐาน ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพและการดำรงชีวิตของประชาชน จังหวัดนครราชสีมาจึงได้แจ้งให้อำเภอยกระดับมาตรการควบคุมการเผาเพื่อลดผลกระทบจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยการบูรณาการจากทุกภาคส่วนและเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการควบคุมลดมลพิษจากยานพาหนะโดยเน้นการบังคับใช้กฎหมายการตรวจจับรถควันดำโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนเมืองเส้นทางสายหลักและก็ควบคุมพื้นที่ด้านการเกษตรค่ะ